เคล็ดลับสำคัญในการเข้าพบลูกค้า การสปอนเซอร์ การเปิดใจ การปิดการขาย และการสร้างความเชื่อมั่น สร้างความน่าเชื่อถือด้วยกระบวนการ ABC T-UP เปิดใจอย่างไร ปิดการขายอย่างไร มีผู้เชี่ยวชาญมากด้วยความรู้ความสามารถจะมาให้เทคนิควิธีการไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้พบกับบุคคลท่านนี้ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วพบกับโค้ชแบงค์สุภกิจได้เลยครับ
ถ้าคุณทำธุรกิจเครือข่าย คุณจะชวนคนมาเป็น downline หรือมาร่วมเครือข่ายคุณทำยังไง ฟังคลิปนี้ครับ ถ้าวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจเครือข่าย ขายตรง ขายออนไลน์ที่มีระบบตัวแทน หรือไม่ใช่ในธุรกิจเหล่านี้ เทปนี้คุณต้องฟัง เพราะวิธีการนี้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกธุรกิจครับ อย่างแต่เทคนิคนี้วิชามารนะครับ วิธีการที่ผมจะสอนในวันนี้ครับ คือวิธีการที่ชื่อว่า A B C T up ครับ เรามาทำความเข้าใจคำว่า T up ก่อนครับ T up แปลว่าอะไรครับ T up แปลว่าการยกย่องชมเชยบุคคลที่ 3 ที่ไม่ได้อยู่ในที่แห่งนี้ครับ สมมุติว่าผมกำลังคุยกับคุณอยู่ และผมต้องการยกย่องชมเชยสักคนหนึ่งผมต้องการ T up คุณสมชาย ซึ่งไม่ได้อยู่ในที่แห่งนี้ ผมก็จะบอกกับคุณว่าเฮ้ยคุณสมชายเนี่ยเก่งมากนะตอนที่ผมเข้ามาทำงานใหม่ๆผมไม่ได้มีความรู้เลย ได้คุณสมชายนี่แหละสอนเก่งและใจดีมาก คุณสมชายสอนตั้งแต่ผมขายของได้เดือนหนึ่งหมื่น20,000 บาทจนตอนนี้ผมสามารถขายได้เดือนละแสนกว่าบาท คุณสมชายเนี่ยเขาเข้ามาธุรกิจเนี้ยเขาเก่งมาก จากที่ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เขามีบ้านหลังละ10 ล้านเขามีรถคันหนึ่ง5 ล้าน 6 ล้านเรียบร้อยภายในระยะเวลาอันสั้นนี่แหละที่คุณสมชายทำได้ เห็นไหมผมทำอะไรครับ ผม T up คุณสมชายดังนั้นการ T up แปลว่าการยกย่องชมเชยและ ABC คืออะไรครับ ABC เนี่ยมันคือบุคคลครับ ในการคุยกันแต่ละครั้งนะครับ จะมีบุคคลอยู่ 3 คนเสมอครับ บุคคลแรกเนี่ยผมเรียกว่า A บุคคล2เนี่ยเรียกว่า B บุคคล3เนี่ยเรียกว่า C ครับ A เนี่ยเหมือนกับอะไรครับ A เนี่ยคือคนสำเร็จครับ คนที่ผมกล่าวว่าผมจะเอาไปเพื่อใช้ปิดการขายอย่างในเคสเมื่อกี้ก็คือคุณสมชาย คนที่ผมได้จัดการ T up เรียบร้อยแล้ว และ B ครับ B เนี่ยคือตัวเราเองนะฮะคือคนขายนี่แหละ ส่วน C เนี่ยคือเขาเรียกบางคนเรียกผู้มุ่งหวัง หรือพูดง่ายๆคือลูกค้า โดยส่วนใหญ่ A ก็จะเป็น upline นะ upline ที่เหนือคุณอาจจะเหนือเวลเดียวจะเหนือ 2-3 เวลหรือคนสำเร็จในองค์กร ส่วน B นี่ก็คือตัวเรานะ B ก็คือตัวเรา C นี่ก็คือลูกค้าคนที่เรากำลังที่จะไปปิดการขายครับ ดังนั้นกฎ A B C T up ทำยังไง มีทั้งหมด 9 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ของ A B C T up ครับ คือการเล่าประวัติคร่าวๆของ C ให้กับ A ฟังว่าเนี่ยคนที่เรากำลังจะปิดการขายเนี่ยเขามีอุปนิสัยอย่างไร เขามีความต้องการอย่างไรหลังจากการพูดคุยแล้วมีปัญหาอย่างไร แล้วให้ A ฟังก่อนให้ A ได้เตรียมตัวก่อนได้เตรียมสคริปต์เตรียมวิธีการพูดนึกออกไหมครับแล้วให้คุณสมชายในเรื่องนี้ฟังก่อน แล้วจากนั้นเสร็จปั๊บนะครับ หน้าที่คุณข้อที่ 2 เลยคือ คุณจะต้อง tee up เรื่อง A เนี่ยหรือว่าเรื่องคุณสมชายเนี่ย tee up ให้ C ฟังบ่อยๆครับเฮ้ยเนี่ยนะคุณสมชายเขาเก่งนะเขาดูแลดีมากเฮ้ยเรื่องนี้คุณสมชายก็เป็นคนจัดการนะเรื่องนี้คุณสมชายช่วยให้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับพยายาม tee up ทุกครั้งที่คุยกับ C tee up A ให้ C ฟังครับพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปจนกระทั่ง C อยากเจอ หลังจากนั้นทำไงต่อครับข้อที่ 3 ครับ เรา B ใช่ไหมบอก C ว่าเฮ้ยเดี๋ยว พาไป เจอ A นะเอาไหมแต่ไม่แน่ใจนะว่า A จะว่างหรือเปล่าแต่ก็เดี๋ยวจะพาไปเจอ A ถ้าเกิดสมมติมีโอกาสถือว่าเป็นโชคดีของ C มากเลยที่ได้เจอคุณสมชายได้เจอ A ที่ประสบความสำเร็จเนี่ย หลังจากนั้นทำไงต่อครับ พอเวลาคุณไปเจอในข้อที่ 4 ครับผมมีทริคตรงนี้ข้อที่ 4สำคัญมากครับ ในการที่คุณเจอ A คุณต้องแนะนำทั้งสองฝ่ายคุณเป็นคนกลางใช่ไหมฝั่งนี้คือ C ฝั่งนี้คือ A คุณเป็น B ในการที่พาสองคนมาเจอกันครับพอเวลาคุณแนะนำคุณต้อง tee up A แต่ไม่ tee up C เฮ้ยพอคุณแนะนำ C ดูนี่ดิเนี่ยคุณสมชายนะซึ่งเขาสำเร็จอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่พอแนะนำกับคุณสมชายครับอันนี้ C เพื่อนผมครับแค่นี้พอเพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามทริคนี้สำคัญนะฮะหลายคนพลาดตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณไป tee up C ด้วย tee up ทั้งสองฝ่ายเหมือนกันแนะนำกันปกติเนี่ยมันจะพลาดตรงที่ว่า C เนี่ยอีโก้จะสูงขึ้นถ้าคุณไปแนะนำความสำเร็จ C ให้ A ฟังเหมือนกับเป็นการเพิ่มอีโก้ C ขึ้นมา C ก็จะไม่เปิดใจรับฟังในสิ่งที่ A หรือคุณสมชายกำลังจะพูด คุณต้องระวังจุดนี้คนพลาดเยอะนะครับ หลังจากนั้นครับ ข้อที่ 5 ครับข้อที่ 5 คือ เวลาที่นั่งคุยเนี่ยนะฮะคุณจะต้องนั่งอยู่ฝั่งเดียวกับ C ครับภาพเหมือนอย่างนี้เลยนะครับ A นั่งอยู่ฝั่งหนึ่ง B กับ C นั่งอยู่ฝั่งเดียวกันเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปนั่งอยู่กับฝั่ง A นะถ้า B กับ A นั่งฝั่งนี้และ C นั่งฝั่งนี้ C จะรู้สึกเหมือนโดนลุมว่า2คนเตรียมมาปิดเขาได้คุณนั่งอยู่ฝั่งเดียวกับเขาเขาจะรู้สึกพวกเดียวกันเห็นไหมครับสถานการณ์เปลี่ยนนะฮะเหมือนเราเป็นพวกเดียวกันครับและข้อที่ 6 ครับ ในการคุยทุกครั้งครับคุณในฐานะ B ต่อให้คุณสนิทกับ A แบบตบหัวกันได้เป็นเพื่อนกันได้แต่อันเนี้ยคุณจะต้องให้เกียรติ A มากๆห้ามตีตนเสมอท่านเด็ดขาดครับแล้วทุกครั้งที่ A พูดอะไรนะหน้าที่คุณคือแค่พยักหน้าห้ามพูดเสริมห้ามพูดต่อห้ามพูดขัดห้ามพูดแทรกห้ามยกตัวอย่างแทรกถ้าเขาไม่ได้พูดถึงคุณคุณพยักหน้าอย่างเดียวถ้าเขาไม่ได้ถามพยักหน้าอย่างเดียวครับหน้าที่คุณคืออย่างนั้นแล้วก็ต้องทำตัวแบบให้เกียรติมากๆจริงๆตอนที่ A เดินมาถ้าคุณไปกับ C ก่อนคุณต้องลุกขึ้นยืนด้วยซ้ำไปนะเพื่อให้เกียรติมากๆครับยิ่งคุณให้เกียรติมากขึ้นเท่าไหร่วิธีการที่ A จะปิดการขาย C เนี่ยจะยิ่งง่ายขึ้นเท่านั้นครับเห็นไหมครับหลังจากนั้นปุ๊บพอใช้วิธีการนี้ปุ๊บนะครับ A จะถูกให้เกียรติจะถูกยกนะครับอย่าพยายามชวน C คุย อย่าพยายามลุกออกไปโทรศัพท์อย่าพยายามคุยกับคนอื่นในโต๊ะครับหน้าที่คุณต้องตั้งใจฟังเมื่อคุณกำลังอยู่กับบุคคลสำคัญ อยู่ข้างหน้าครับหลังจากนั้นครับข้อที่7ครับ A เขาจะทำหน้าที่ปิดการขาย C เองเขาจะมีกลยุทธ์เพราะในข้อ1เราเล่าแล้วว่า C มีแผลยังไงเครดิตที่ A สร้างเนี่ยจะช่วยทำให้ C เนี่ยซื้อสินค้าง่ายขึ้นหลังจากนั้นเสร็จปั๊บทำไงต่อครับแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยข้อนี้สำคัญนะฮะคือเมื่อปิดการขายได้ในข้อ7นะฮะเมื่อปิดการขายได้คุณในฐานะ B ห้ามทำท่าทางลิงโลดเด็ดขาดท่าทางลิงโลดคืออะไรโอ้ดีใจมากนะครับเหยื่อรายแรกเข้ามาแล้วหรือว่าลูกค้ารายแรกเข้ามาแล้วไม่ได้นะฮะห้ามทำท่าทางลิงโลดครับหน้าที่คุณคือ คุณจะต้อง ทำในข้อ8นั่นคือคุณจะต้องเข้าไปแสดงความยินดีครับยินดีด้วยที่คุณตัดสินใจ A เข้าไปยินดีด้วยที่คุณตัดสินใจครับหลังจากนั้นในข้อ9ครับ B ก็จะต้องพา C ไปรู้จักคนสำเร็จคนอื่นแนะนำคนสำเร็จคนอื่นในองค์กรนอกจาก A อาจจะมี A1 A2 A3 คนอื่นที่สำเร็จในองค์กรเหมือนกันพา C ไปแนะนำให้รู้จักครับเฮ้ยนี่เขาตัดสินใจมาแล้วแล้วเดี๋ยวคนที่เป็น A1 A2 A3 เนี่ยนะครับก็จะมาแสดงความยินดีเองเพราะเขารู้บทบาทและหน้าที่ถ้าคุณทำแบบนี้ A B C T up ครับ ร้อยทั้งร้อยไม่พลาดครับเพราะเราสร้างเฟรมความคิดกรอบความคิดของ C มาแล้วว่า A เนี่ยประสบความสำเร็จและ A เก่งมากและ A สามารถช่วยคุณประสบความสำเร็จได้ตามเรื่องที่เราเล่าหลังจากนั้นเสร็จปั๊บคุณให้ A ช่วยปิดการขายครับเห็นไหมครับนี่คือทริคครับทุกอย่างอยู่ที่คุณรู้หรือคุณไม่รู้ครับ